สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับอาแล้วนะคะช่อง Arrford ปทุมค่ะวันนี้อาได้ส่งมอบรถได้กับปีไทยนะคะปีไทยได้มาจากสงขลานะคะคันนี้นะคะเป็นตัวฟอร์ดอ่ารุ่น XL Plus Sport นะคะราคาขายของเขาจะอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นสองพันบาทนะคะชุดแต่งทั้งหมดวันนี้อาแต่งให้กับปีไทยฟรีๆเลยเห็นรถแล้วแบบนี้มั่งปีไทย
โอเคครับ
ถูกใจเลยนะคะเนาะ
ได้ได้ได้ครับฟานครับ
อ่าสิ่งที่อยากได้เลยแบบนี้ตามนี้เลย
ครับผมครับ
คันนี้ก็เป็นคันที่สองเลยเนาะที่พี่ไทยมาออกรอบที่แล้วมากับพี่บ้าวเนาะคันแรกเดี๋ยวมันจะมีคันที่สามคันที่สี่ที่พี่บ้าวได้จองมาสี่คันนะหลังหมดเนาะ
ครับ ครับผมครับ ครับครับ
เดี๋ยวแหละรอบกันก็ได้นะพี่ไทย
ครับ
นะไปฟ้าเลยหลังนี่ นี่ อันนี้ลายสติกเกอร์ที่พี่ไทยเลือกมาเองเลยนะ
ครับเริ่มมาเอง
เลือกลายนี่เพิ่มดาวเลยค่ะ
เบิ่มดาวเพราะดาวมันจะอยู่บนฟ้าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดอะไรข้างในนะ เย่ ของเราตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะกว้างมากหนังอันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังเป็นสีดำนะคะเดินได้แต่แคปสีแดงกับปีไทยไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ระบบการใช้งานเดี๋ยวก็ได้อธิบายไปเลยจะไม่พี่ไทย
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาเลยทางข้างล่างกันต่ออันนี้เนี่ยติดเฟืองไม่เลย ตัวนี้เป็นชุดโรบาเล็กนะคะก็ตัวเอาเรนเดอร์ ตัวนี้ก็เป็นชุดตั้งฟรีนะคะที่ติดตั้งให้พี่ไทยไปค่ะ ต่อมาทางข้างล่างนะคะอันนี้เลย อันนี้เป็นตัวกันชนล่างเล็กเลยค่ะ ของเอาเรนเดอร์เหมือนกันเลย เดี๋ยวเราไปเลขกันส่วนล่างที่ข้างหน้าอีกทีนึงจ้ะ
ครับผมครับ ครับ
สวยนะพี่ไทยเนาะอยากตามที่อยากได้เลยป้านเลยค่ะ
ช่วยฟานฟานฟานโอเคได้เลยครับ
อันนี้คิวกันซ่านะก็ติดไปให้นะ คันนี้พี่ไทยก็ขับไปส่งค่าเลยวันนี้
ครับไปต้องค้าเลยครับผม
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ไทยเฮงๆรวยๆนะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ค่ะ งั้นก็วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปอ่ารีวิวตัว Ford Ranger XL Plus Sport ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะรถคันนี้ก็มีไทยแล้วเนาะอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยนะแต่ว่าลูกค้าคนไหนสนใจพี่ไทยลองฝาก
ได้ครับได้ครับ
บอกสิใครจะซื้อมันหรือ
น้องโอเคครับถ้ามาที่ฟอร์ดปทุมของน้องอานี่โอเคครับ ยินดียอมรับว่าเขาบริการดีโทรตีหนึ่งก็รับตีหนึ่งโทรตีสองรับตีสองครับขอบคุณมากครับน้องครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ใกล้ก็ขอบคุณพี่ไทยมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันไหมคันที่สามกับคันที่สี่
ครับ ครับได้ครับได้ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ได้อ่าส่งมอบรถให้กับพี่ไทยเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วพี่ไทยก็จะได้ทำการเดินทางไปต่อจังหวัดสงขลานะคะ ก็ให้พี่ไทยเดินทางปลอดภัยนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะอยากจะออกรถฟอร์ดป้ายแดงกับอาถูกรุ่นก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือว่าไม่สะดวกที่จะโทรเดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะสามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับอาได้เลยว่าแต่งแบบนี้ดาวเท่าไรออกรถเท่าไรนะคะวันนี้อาก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย